ชอบไหม
โอ้ยจันไรใครจะชอบวะ
ไป สนใจไปเดินทางไกลด้วยกันไหมครับ
ไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
เอ้ยเจอเจอคันหนึ่งเฮ้ย
เจอรถใครเคาะเรียกเลย
เอ้ย
เอ้ยเอ้ย จัดแถว เนี่ยเนี่ยมึงก็ขู่แรงอ่ะพ่อ
คนเลยเนี่ย
เฮ้ย เหี้ยตกตีนะ
มันไม่ขาดเดินแบบสบายสบายเลย
ไอ้เหี้ยกูกูนักเป็นร้อย
เอาไม่เป็นไรอ่ะเอ้ยเอ้ยมึงอ่ะเอาให้มันหมด เฮ้ยจับเองกัน ไอ้การทางเก่าได้ปะ ไอ้ตีเนี่ย
เอาเฮ้ย
จริงนี่เดินมาประมาณห้าสิบโลนี่น้ำหนักผมว่าเหลือแปดสิบแล้วนะนี่
ว่าจะกลับไปซัดเข้าอีกสามสี่มือ
เออโอเคแล้วมึง ผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบพลังกล้ามแขนผมนะครับผม เป็นไงครับประสบการณ์ครั้งนี้เอาจริงๆถ้าเกิด
เอาเอาจริงๆถ้าเกิดว่าผมว่างจริงนะ
เออ
ผม ไปนอนโรงแรมผมไม่จะไม่ไปเดินแคมป์ไม่เดินป่าที่อะไรนะกูจะไปนอนโรงแรมเปิดแอร์เย็น
มึงไม่แข่งกูไหม
เฮ้ยวิ่งวิ่งไปแตะเชือกนู่นดีกว่าก็ก็ต้นไม้น่ะไปอ่ะ สวัสดีครับก็วันนี้จะไปเดินป่าใช้ชีวิตกันแบบแอคอ่ะเออใช้ชีวิตแบบสบายมันเบื่ออย่างคุณเบื่อไหมเอาใช้ชีวิตแบบสบาย
ยังเบื่อชอบ
ไม่เบื่อ ได้นอนห้องแอร์มากเลย
แต่อยู่ดีอยู่ดีก็จะพากูไป
ได้นอนห้องแอร์มากเลย
อยู่ดีก็พากูเดินตากแดด
เออ ผมจะไปตัวเปล่านะครับเดิน
ห้าสิบโลห้าสิบโล
ประมาณห้าสิบกิโลครับฝีเท้าพวกเราจะไปที่ไหนกัน ฮะเอาเอาเดินไป
อะไร
เออเราเดินไปกันเลย
แม่งกูนอนอยู่ของ พวกผมดีๆพาเดินตาก
หาลาบกินครับพี่
เด็กลาบ
หาลาบ
กิลาบกิลาบวิ่งนำทางมา
ก็ตอนนี้ก็เดินมาจากหมู่บ้านประมาณกี่นาทีนะ
โอ้ประมาณสิบห้าทีแล้วเราเดินออกมา
เออสิบห้านาทีแล้วตอนนี้สนใจไปเดินทางไกลด้วยกันไหมครับ ผมว่าจะเดินทางไกลไปไปเที่ยวป่ากัน
ไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ก็จะหาป่าแถวนี้นะครับ โอ้
ไปเที่ยวมาออกกำลังกายมั้ง
ใช่ครับออกกำลังกายนั่งขับรถบ่อยแล้วเดี๋ยววันนี้ลองเปลี่ยนเป็นเดิน
ครับเปลี่ยนเป็น
ครับสวัสดีครับ อ๋อนี่คือเคล็ดลับระหว่างทางเดินทางใช่ไหม
คอเลต
เออ
อร่อย
อันนี้
ปากหอม
โฆษณาใช่ไหมนี่กี่บาทเนี่ย
โฆษณาเขาให้มาที
โอ้ ไปไปไปเดินตอนนี้ก็อุ้ยเอ็งเดินมากี่กิโลแล้ววะ
เดินมาไกลประมาณสามฮะ
ประมาณสองโลแล้ว ประมาณ
ใช่แกเกินกูเกือบสิบห้าโลแล้วกิน
สามโลอยู่เลยสามโล
เออ
เมื่อกี้เดินในหมู่บ้านก็สิบกิโลแล้ว
เหนื่อยแล้วหาบุกรถไปเลย
เออ กูว่าต้องต้องหาโบกรถเอาว่ะ
ไปบ้านเลยไหมเนี่ยเหนื่อยแล้ว
ฮะ
โอ้เหนื่อยอยากกลับบ้าน
อุ้ย อันนี้คุณไม่ได้ออกกำลังกายมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้ออกกำลังกายมาเลย
เดินจนอ้วนแล้วเนี่ย
เออ
บอกรถไหมเนี่ย
เดี๋ยวโบกรถดีกว่า
เดินจนอ้วนไอ้
ว่าเราหาโบกรถดีกว่าไป
โบกรถเลยไหม
กอง
เนาะเอ้ยเจอเจอคันหนึ่งเฮ้ย
เจอรถใครเคาะเรียกเลย
เอ้ยเฮ้ยเจอเจอคันหนึ่งว่ะ ไปไหนครับพี่
กาแฟแอร์เพย์กับลูกครับ
โอ้ถ้าไปไปส่งผมประมาณอีกสิบกิโลทางหน้าได้ไหมไปไปทางนี้ใช่ไหม
ทางนั้นก็ได้ครับ
เอาแล้วแล้วใครที่ขับได้ใช่ไหมเนี่ย เอา
อ้าว เฮ้ยยังไง
เจอ เจอคนเจอคนข้างทางแต่ว่าขับไม่เป็น
เอาแล้วพี่จอดรอใครเนี่ย
เออพี่พี่แล้วพี่มามาได้ไงจอดรอใคร
เออ
รอลูก
เออรอโลกรอโลก
เฮ้ย มึงว่าแปลกๆไหมวะ
ฮะ
มึงว่าแปลกๆไหม
พี่เขามาจอดแต่พี่เขาขับไม่เป็น
กลัวกลับบ้านเนอะ มันลำบากทำไมวะ
ลำบากกูเออ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เกียวครับน้องก่อนเนาะ
ไป
ไปไปเกียวครับไปไปพี่พี่ไปส่งผมเมื่อไหร่นะ
ตังค์ให้พี่ตังค์เยอะหน่อยนะยี่สิบบาทนะ
ไอ้ตอนนี้อย่าบอกนะว่าเดี๋ยวผมจะเซอร์ไพรส์เขาเดี๋ยวผมจะตอนนี้เดี๋ยวไปกดตังค์มาหมื่นกว่าบาท
เออ เออ
หลังหลัง
เฮ้ยมึงมีแรงขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ยคุณต้องไปออกกำลังกายอีกเยอะนะวันนี้นะเออเออ ได้ไหม
โอ้ลำบากลำบากเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้สันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ย ไปไปไปพี่ไปโอ้โห
โอ้ มันไปไม่รอกูเลย
โอ้ยเหี้ยขับรถอะไรเนี่ย
เฮ้ย
มันแรง
มันขับแรงด้วยรถเขาไง
เฮ้ยพี่รถ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแรงเฉยว่ะ
ไอ้ ไอ้สัตว์อะไรรถเบาๆ
รถอะไรเนี่ยโอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยบอมกลัว
เว้ย
ที่เราไอ้ที่ประเด็นคือมันไม่ใช่รถมันมันเป็นรถพี่เขา
เออ
เออไอ้เหี้ยแล้วรถพี่เขาขับมาแล้วเขาไม่มีขับรถไม่เป็นแล้วเขามาจอด
เออ
เออ
ไอ้ห่าเอ้ย
แล้วเขามาจอดได้ไง เฮ้ยรถแรงอ่ะไม่ใช่รถเราไปเลย
เออเอาเลยเอาเลย
ไป เอาเอา
ครับผมเดี๋ยวไปเข้าค่ายเดี๋ยวเจอกันครับผม
เฮ้ย
เย้
เฮีย
เราเราออกมาตั้งแต่บ่ายนะ
เฮ้ยเฮ้ยวันนั้นกูเจอรถคันนี้
เออเออ
มีคนมีคนเขามามาแอบเอากันเลย
เฮ้ยเฮีย
ผมเคยมาสำรวจที่
คนมาแอบซี่กัน
ใช่มันมีพื้นที่อยู่
อันนี้คือจากที่เราจะต้องเดินทั้งวันนี่เหลือแค่ไม่กี่นาทีนี่แบบมา
กูเหนื่อยจริง เหนื่อยจริง
หลังจากที่พี่ก็ส่งเราที่ถึงครึ่งทาง
อ่า
แล้วก็เดินมาอีกสิบกว่ากิโลตอนนี้ก็ถึงสถานที่จำลองเข้าค่ายลูกเสือเราตอนนี้เราจะฝึกแบบทหารลูกเสือนะ
ใช่ แล้วสถานที่เล่นเราอยู่ไหนเนี่ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวให้ดูเลยนี่อันนี้อันนี้คือด่านแรกจัดแถว
เอ้ยเอาแล้วเดี๋ยวเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงก็ขู่แรงอ่ะพ่อ
อ๋อ จัดแถว หน้ากระดานเล่นหนึ่งจัดแถว
เอ้ยเฮ้ยมึงเรียนมึงเรียนลูกเสือเปล่าวะ
ตรงนั้นมันจะฝั่งนู้นไง
หน้ากระดานเล่นหนึ่งจัดแถว หัวแถวนับหนึ่งสองสามสี่เอ้าเลื่อนสองสาม
เริ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หัวแถวหัวแถวหัวแถวนับดิ
เฮ้ย หนึ่งสอง
สองเอ้ย
เอาไหม
เฮ้ยโอ้
เจ็ดเอ้ย
โอเคครับอันนี้ก็ มาถึง
เออดีว่ะ
ผมจะเป็นครูฝึกให้เขา แต่ด่านแรกของลูกเสือนี่ก็คือพางหน้าพางแบบเบาๆเดี๋ยวผมจะพางให้ดูก่อน
อ่า
อันนี้คือสีทาบ้าน สีอะคริลิกที่ไว้ใช้ทาบ้านแต่พวกเรามาทาหน้ากันแล้วผมจะ
ยี่ห้ออะไรบอกสปอนเซอร์หน่อย
เอ้ยดูไหม
รสชาติเหมือนโอเลี้ยงว่ะมันน่าจะทาหน้าได้นะเฮียเอาคือสามนิ้วนะครับนี่พอ
โอ้เฮียเอาแล้วกู เชิญเลย
อันนี้แบบเบาๆโอเค
โอ้พอเถอะ
เฮ้ยกลับบ้าน
อะ
อันนี้เบาเลยพอเถอะ
กลับบ้าน
ถ้าเกิดกลับบ้านนี่เครียดนะ เอาครับเริ่มแรกครับผมเออหรือว่าจะไปฝึกถ้าเกิดใครฝึกพลาดคนนั้นโดนทาเออ
โอ้กูยอม
คือ ฮะ
ก่อนกูท้าก่อนเลย
เอาคุณท้าก่อนคุณท้าก่อน
กูเชื่อมจิตพอเนี่ยเชื่อมจิตเชื่อมจิต
เอาคุณท้าก่อน เอาจะเอาสามนิ้วครับสามนิ้วครับ
เชื่อมจิตโอ
เออทำเล้ยไม่เป็นไรหรอก
ยเฮีย
ทีเดียว
โอ้โห
เดี๋ยวก็อันนี้นี่แป๊บเดียว
เสื้อกูเปื้อนไหมเนี่ยไอ้เฮีย
ไม่เตือนเออเราจะไม่มีการเล่นอะไรเลอะบอกแค่นี้แหละ
เชื่อมจิตเชื่อมจิตเชื่อมจิต
หรือหรือว่าสองนิ้วแบ่งกันไหม
ลำบากกูอีกแล
เชื่อมจิตห้น่อย
ว
โอเคเออ
อือ
นี่แค่นี้พออันนี้อันนี้คืออันนี้คือตลอดงานเลยคุณคุณแก้วครับ
อือแมงทาอยู่จมูกเหม็นที่ไหม
คุณแก้วเอาเอาหน้าหน้านะครับหน้ากระดานหน้ากระดาน
เขาส่งหน้าไหม
หน้ากระดานเรียงหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยมึงฟังกูฝึกหน่อยดิเดี๋ยวกูก็เตะมันหน่อยที
เอ้ย
หน้ากระดานเรียงหนึ่งจ้าแถวผมจะมาทดสอบว่าคุณยังมีความจำเกี่ยวกับการเป็นทหารเก่าหรือว่าลูกเสือได้ไหม
ไม่ได้
ทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน
โอ้
ซ้ายไม่หัน
เอ้ยจ้า
แน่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  เอาขวาหัน ขวาหัน
เอ้ย
ซ้ายไม่หัน เอาเอาซ้ายไม่หัน
เงี้ยเลย
หน้าเดิน
กลับหลัง
เฮ้ยแล้วก็ล่ำมานู่น
ไปหน้าเดินคือเขา
กลับหลังหัน
ไป
ขวาเลยหมุนขวา
เอาขวาเลยเออเอา หันหน้ามาทางผมหันอันนี้คือได้แล้วอันนี้ก็หลักๆก็คือจำไม่ได้ว่าหันซ้ายหันขวาแต่ต่อไปจะเป็นการทดสอบความนิ่งว่าเขาจะนิ่งกันได้ไหมโอเคกล้องไม้ไกลเลยทั้งหมดนิ่ง นิ่งครับ
ทำไมต้องมาทำเหี้ยอะไร
<laughs> ผมไม่ตลกคุณผมไม่ตลกอันนี้ผมไม่ตลกคุณต้องนิ่ง เหี้ย
เหม็นไหม
นะอันนี้อันนี้ยิ้มไม่ได้อันนี้อันนี้ยังยิ้มอยู่ยังนิ่งไม่ได้เราต้องไปเล่นเกมก่อนถึงจะมีถ้าเกิดการเหนื่อยมันจะทำให้เรานิ่งเพิ่มโอเคเดี๋ยวมาดูกันต่อไป หมดนิ่ง เออเฮ้ยมันผ่านว่ะโอเค
ยืนได้
โอเคโอเคเอาไปครับเต็มตัวรอครับผมทั้งหมด ไม่นิ่ง โอ้โหสติสติอย่างดีนิ่ง
ไอ้เหี้ยอยู่เนี่ยหัวเราะอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเอากล้องกล้องกล้องมาซูมกล้องมาซูมนิ่งนะ
คนเนี่ย
โอเคโอเคเอาคุณไปรอได้ ทั้งหมด เฮ้ยเฮ้ยคุณอย่าตลกนะผมไม่ชอบนะคือถ้าเกิดตลกแต่ก่อนถ้าเกิดเป็นทหารผมตบคว่ำเลยนะเนี่ย
ผมเป็นโรควาจีครับนาย
แปลว่าอะไร
ผมคุมตัวเองไม่ได้ครับนาย
เอาเนี่ยอ๋อทั้งหมดหัวเราะ อ่าทั้งหมดนิ่ง
มันก็เล่นซะใหญ่เลยนะฟุก เล่นซะใหญ่เลยเหรอ
โอ้โอ้ถือว่าผ่านเพราะว่านิ่งไปประมาณสามวิ โอเคครับฐานแรกเลยจะเป็นการ
สะพานลิง
ฮะ
เออสะพานลิง
สะพานลิงลิงเก้า
สะพานลิงลาวเดี๋ยวผมจะเป็นคนเทสให้ดูคนแรก
กูไม่เล่น
อ่ะ
กูกลัว
เอออ๋อคุณเล่นก็ได้เอนิดเดียวพอ
เดี๋ยวกูลองดูนะกูกูกูกลัวนะกูกลัว
โอเคครับแต่เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูก่อน อันนี้คือสะพานลิงความสูงผู้ประมาณ สามสี่ เมตรแล้วเนี่ย
สูงอยู่
เออ คือเราจะไม่มีการแกล้งอะไรกันนะเราบอกแค่นี้แหละแต่ว่าผมแข็งอ่ะผมยอมได้เออผมยอมไม่ดู
อืม
ทำตามครูฝึกนะนักเรียน
โอเค
คุณฟุกต่อแถวเลย
ต่อแถวเลย
เฮ้ ยังครับผมผมชอบกระโดด ต่อ
อันนี้
ไอ้กูลอกแล้วไอ้กูลอกแล้ว ไปครับเรื่อยๆครับ คุณผู้ครับเริ่มไปคนแรกไป โอ้อันนี้คือ โอ้อันนี้คิดว่าลิงครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบความความเหนียวแน่นของเขาก่อน
เหี้ยตรงนี้อ่ะ
โอ้โอ้
โอ้คุณเดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ยแข็งจริงว่ะแข็งจริงว่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยดิ
ไอ้แก้วมันสูง
อ่ะเดี๋ยวลองสองคนเขย่าอ่ะเดี๋ยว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  โอ้แสดงว่าเขาเหนียวจริงเขาเหนียวจริงเฮ้ยบอม เอาต่อไปตาคุณแบงค์ครับผม ไปผมจะไปดึงคุณแบงค์หน่อยเพราะว่าคุณแบงค์อยู่เนี่ย
มันคืออะไรวะเนี่ย อันนั้นคือเรื่องอะไรวะ
ผมจะทำการไล่จับคุณแบงค์นะครับผม
โอ้ยเฮียยังมึงจะมาไล่จับอีก
เฮ้ยแบงค์นี่ขาลุดขาลุด
เฮ้ย เฮีย เฮ้ยแม่งหล่น
เฮ้ยไปไม่ได้ว่ะ เฮ้ยไปไม่ได้จริงว่ะ
เอาไม้เอาไม้
ไปด่านต่อไป เออไปไปไป
ด่านแรกเลย
อันนี้อันนี้
ด่านแรกไม่ผ่านเลย
มีหลายด่านด่านที่สองนั้นจะเป็นอะไรเดี๋ยวตามไปดูแต่ว่าการเดินลงเนินเราต้องจำลองว่าเราเป็นสัตว์นะครับผมให้คุณเลือกทุกคนว่าจะเป็นสัตว์ชนิดใดก็ได้ดูก่อน เฮ้ยอันนั้นคุณเป็นสัตว์อะไรนะ
อ๋อผมเป็นสิงโตสิงโตทะลุลง
สไลเดอร์โอ้เดินแบบคนคนก็ลงยากเลย
เหี้ยลิงหน้า
ไม่เหมือนลิงเหรอ
ลงแบบแมว
อ๋อแบบแมวเฮ้ย โอ้ดิอ๋อแบบแมวแคทแมวโอเคครับคุณบอมครับมาครับ
ว้า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวไหนตัวไหนตัวไหนนี่ จิงโจ้
ลาบูลาบู
ลาลาบูลา เฮ้ยคุณบอม
ลาบูลาบูลาลาบูลาอันนี้ลงแบบคนอ้วน
อ๋อ อ๋อลงแบบแบบช้าง
พอแล้วกูชนะด่านนี้
แบบช้างเอออะไรนะแอฟริกา
ครับผม
โอเคไปแล้วเราจะไปดูทางฐานที่สองกันต่อ ปลาอะไรก็ยังไม่ได้คิด
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นอะไรเฮ้ยมันมีบันไดนั่นอ่ะ
เชิญมึงขึ้นเลย
ผมเชื่อใจว่าคุณแฟงต้องปีนได้
เออ เออกูอีกแล้ว
โอเคต้นนี้คือต้นที่มาจากซาอุดิอาระเบีย
ทวีดากอง
ใช่ชื่อต้นอะไรเอฟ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 เฉิงกง ตอนนี้ประมาณยี่สิบกว่าปี
ภาษาเฮียอะไรเนี่ย
อันนี้แหละครับต้นอะไรนี่ต้นอะไร
ต้นเอ่อสัก
ต้นสักอายุประมาณกี่ปีนี่
สักก็จะถามว่ามึง
โอเค
มามาเป็นนายพังไงวะเนี่ย
มา แยกเลยไหม สถานการณ์แบบไหนที่ต้องใช้แบบนี้
อันนี้เราเดินอยู่บนสะพานไม้โยกแล้วนะ
เอ อ
มันจะดิ้นนะ
โอ
การทรงตัวเราต้องสุดยอดแขนเราต้องแข็งแรง
้ คืนนี้ถ้าเกิดสมมติแล้วเราแบบหลงป่าจริงๆแล้วเราต้องเดินไปจริงๆมันมันต้องใช้ใช่ไหม
ใช่มันต้องใช้เราจะปีนเถาวัลย์
คุณเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับไอ้เกมนี้ไหม
โอ้
คุณว่ามันจะได้กำลังช่วงไหนแขนขา โอ้เส้นเส้นเลือดใหญ่
แขน
โอเคคุณบอมมาครับ
คุณบอลสาธิตครับ
มาคุณบอมมาสาธิตโอเคผมว่าคุณทำได้ถ้าคุณทำได้นี่เออ
โอ้ยเหี้ยดูมึงดูเชือกปอดิเหี้ยขาดจุ๊บ
มันไม่ขาดไอ้แฟงมันเดินแบบสบายสบายเลย
ไอ้เหี้ยกูกูนักเป็นร้อยไอ้สัส
เอาไม่เป็นไรเอาลองดูเอาเดี๋ยวช่วยกันเยอะเหยียบเนี่ยใจไอ้แก้วเนี่ย
เอ้ยมึงดูละ
เออเออนะ
ขาดกลบไหมมึง
ไม่ขาดมันขาดยังไงหรอ เออนะโอ้โห
ไอ้เหี้ย มึงดูอันกลางดิน่าจะขาดแล้วนะ
โอ้ฟีลลิ่งฟีลลิ่ง โอ้โอ้
โอ้ยเหี้ยเขาหนักกว่าเลยวะ
เฮ้ยมึงเป็นลิงกันมาหรือเปล่าวะเนี่ยคุณพกเปิดเลยครับผมจะตาม
ครับ
อันนี้จะซ้อมสถานการณ์ที่เวลาเราหลงป่าแล้วเราต้องข้ามแม่น้ำอะไรประมาณเนี้ยเออมันอาจจะมีแล้ววัน เฮ้ยยากอยู่ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันเบี่ยงว่ะ
ยากไหม
เฮ้ย โอ้แต่เราแบบ เราแข็งแรงไง
ไอ้กูไปอารังได้ไหม
เราแข็งแรงไงแบบ
แล้วกูไม่น่าไม่น่าจะเลย
โอ้
ไม่ทำไมเชือกมันวิ่งงี้วะ
เชือกขาดแล้ว
เฮ้ยมันขาดแล้วนะมึง
เชือกขาดแล้วครับ
เอาจะไปไงต่อ
เฮ้ยปอขาดแล้วนะมึง
จะไปไงต่อ
เชือกขาดเดินยากนี่
เอ้ยเอ้ยเอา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 ดิไป
อ๋อ ไปแล้ว
เดี๋ยวไหม
เอาเอา
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงถึง
เอา
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
เอาเอา
เฮ้ย
ผ่านเลย
เฮ้ยถ้าเกิดกูตกเป็นของจริงกูตายเลยเนี่ย
ขอเชือกเดี๋ยวขอเชือก ขอเชือกขอเชือก
นี่
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เป็นคน
พุทธ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ยมันแอคยังแอคเลยว่ะเดี๋ยวผมจะทำแบบกระโดดเนี่ยเราจะไปเกาะด้วยให้ดู
อะเดีย
อันนี้ไม่ผ่านเลย
มันกระโดดโอ้ยมันมันมันหัน
อะเดียวพออ่ะ
เอาดิเอาดิเอาให้ได้ดิ
มึงอันเดียวพอ อันเดียวอันเดียวกูอันนี้
เดี๋ยว
เอาเอาเอา
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยมึงอ่ะเอาไอ้มันหมด เฮ้ยจับเองกัน ไอ้เหี้ยเป็นหัวป่ะ เฮ้ยมึงเนี่ย
ไม่ผ่านด่านอีกแล้ว
เอาไปไปไป เอาไปไปเร็ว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 
ไม่ได้จัก ไม่ได้จักอย่าง
ไปไปดูไปดูไปดูอันนี้ต่อดีกว่า โอ้อันนี้คือสะพานไม้สูงยี่สิบแปดเมตร คุณบอมคุณต้องระวังนะเนี่ย
เดี๋ยวผมหาทางขึ้นหาทางลงแป๊บนึงนะครับ แหม เดี๋ยวนาทีห้าคนแล้ว
อู้ด่านนี้ถือว่าเป็นด่านที่ยากที่สุดนะครับนี่โอเคครับนักเรียนเริ่มก่อนเลย ด่านนี้ขาขึ้นว่ายากแล้วขาลงแม่งยากกว่าคอยดู เอายังไงเอาอุ้ย
เออ
โอ้ยที่นี่แข็งแรงจริงว่ะ
ต้องสูตรเนี่ยเนาะ ที่ขึ้นง่าย
ไหนมันไปยังไงมันวะ
ต้องเกาะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เอา
ฮ่า
นี่
โอ้
วิชาลิงวิชาลิง
โอ้ ลิงเว้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนตรงไหนตรงไหน เฮ้ยเฮ้ยตรงไหน เฮ้ยตรงไหน
พังหมดกางเกงกางเกงดิฟเมกากูพังหมด
ไอ้เกงเมกาว่ะ เฮ้ยปล่อยปล่อยมันอยู่คนเดียวเฮ้ย วิ่งวิ่ง
เฮ้ยรอได้เฮีย
ปล่อยอยู่คนเดียว
โอ้ คิดว่าผมเก่งอ่ะ
เฮ้ยมึงรอคุณเพื่อนด้วยปะ
ไอ้ยังกูเพื่อนไง
เฮียเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบิ๊กรอบิ๊กรอบิ๊ก
ไอ้กูจะลงยังไงเนี่ยเฮียไอ้แฟง
เอ้ยยังไง เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่มีใครแกล้งเลยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันสูงขนาดนี้มึงกันอ่ะ กลัวความสูงเลยเว้ย
เอ้ยเอ้ยมาฮักอะไรไอ้เก้เก้เอ้ย
เฮ้ยมึงลงไงกันได้วะ
ยังยัง
อยากโดนแกล้ง อยากโดนแกล้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๋งขี่แตกเลย
อุ้ยแพงไอ้แพงไอ้เหี้ย
เฮ้ยจริงไหมรู้จริงไหมดิ
เอากางเกงมาฮักได้ไหม
เฮ้ยกิ่งไม้หัก กิ่งไม้ขนาดหัก
กางเกงมาขนาดมือฮักเราเฮ็ด
เฮ้ยกูกูลงไม่ได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยการทางเก่าได้ปะ
ได้
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ไหว
แม่นแม่นแม่น โอ้ยเลือด
เอาเฮ้ย
แตกจริงนี่ แตกจริงนี่ไอ้คอนเทนต์นี่ไงกู ไปครับดันออกไป
ก่อนจะดันต้องเสียเลือดก่อน
นี่แต่คอนเทนต์นี่
ไปเอ้ยคุณบอมมามานี่มานี่คุณบอมมาออกกล้องด้วย
เฮ้ยเขาน้ำมึงหล่นหรืออะไรหล่นเนี่ย
เอานะไปกินมาดิผมทหารเรือผม ว่ายน้ำ
ไหวน้ำ
ตอนผมเป็นทหารเรือผมเชื่อไหมเขาให้แข่ง
พ่อกลัวความสูงใช่ไหม
เออ
เลยไป
เขาให้แข่งดำน้ำ คนอื่นเขาได้ประมาณสามสิบวิหนึ่งนาทีผมสองชั่วโมงกว่า
ทำไมมึงจม
เออเขาปั๊มหัวใจผมเอาหัวใจ ไอ้ไอ้บอมมาเป็นมาเป็นพิธีกรมาเป็นพิธีกรกันเลยมา อันนี้คือคุณตอนนี้คุณน้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยร้อยร้อยโล
ร้อยกว่าโลแต่เราเดินมาประมาณห้าสิบโลนี่น้ำหนักผมว่าเหลือแปดสิบแล้วนะนี่
ว่าจะกลับไปซัดเข้าอีกสามสี่มือ
เออโอเคแล้วมึงอันนี้เรียกว่าสะพานอะไรครับ
สะพานฮะสะพานเหล็กเด็กแนว
เด็กแนวโอ้คือเราแต่งตัวแนวกัน
แนวดิฟ
โอ้ดิฟเมกา
ดิฟอ่าลาบก้อยซอยจุ
โอเคซอยจุเอามาสองชิ้นไอ้เหี้ย
มือขึ้นบ้านนะครูเลยอันนี้คือง่าย
เอออันนี้คุณบอมเอ้ย
นี่นี่ดูร้านนี้เป็นสแตนเลสอลูมิเนียมสะพานเหล็กนะครับ
เออขึ้นได้มา
มีต้นแบบมาจากสะพานพระรามแปดตอนนั้นเดินไปเยอะๆจะเป็นพระรามเก้า
อ๋ออ๋อเก้าอย่างงี้เอ๊ะ
มาขึ้นได้
นึกว่าสะพานโกลเด้นเกตเอ๊ะคุณบอมขึ้นได้ไหมแบบนี้
ได้
ฮะ
ได้ไหม
อ๋อดีก็ดูดี
เอาลองลองเออเดี๋ยวด่านนี้คุณบอมจะลอง
เราแม่ง เราแม่งเราชิวอ่ะ เราแบบเราเราก็บอกไม่ถูกอะว่าแบบ เออคือเราจะแบบเออ ดูสะพาน เราก็กลัวไงใช่ไหมแฟรงค์ เราก็แบบดูเราดิ เว้ย ดูเราเดินดิ
คอยด้วยขี่จัดคอยด้วยขี่
เอ้ย เราก็แบบนะ เดี๋ยวเราไปดูนู่นนู่นไอ้นู่น
เฮียอะไรเนี่ย
โอ้ นี่
ไป
เมื่อกี้ลงต้นไม้โอ้อันนี้ชิวๆบอกผมจะให้คุณบอมไปก่อนบอกผมจะผมจะ save คุณ
อ๋อครับ
ไป
ไป
เริ่มครับโอ้คุณฟุกคุณฟุกโชว์เชียงใหม่
เฮ้ยโชนเหนือ
โชว์เหนือ
เชื่อนี่ <laughs> ไม่ใช่มันลงไม่ได้มันหาที่ลงยากฝั่งนู้นนะ
เอาเนี่ย
หาทางลงไม่เจอผมก็เลยกลับมาทางนี้
เอาเนี่ยเอาคุณบอมเอาตามคุณบอมไปครึ่งทางกันเลยแล้วค่อยกลับมาไป
มือหนึ่ง
อย่างอย่างน้อยนะตกลงมาแขนหักไม่ได้ทำงาน
โอ้ย ไอ้เหี้ยมันขึ้นมายังไงเนี่ย
เออเออ
ก็คือมานั่งอยู่ออฟฟิศ
เออก้าวขาลงไป
เออ
เออขาขาเออขาซ้ายเหยียบปุ๊บเออ
เออเออเออไปไม่โตหรอกตก
ดันดันดันเออ
ตกลงมาตกลงมาทับกูเลย
เออเออเออ
ไอ้เจ้าไอ้คนสอนบอกไม่ต้องดังไม่ต้องดังว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย้อนคลิปไอ้คนสอนให้ดู
โอ้ยเหี้ยขึ้นยากนะเนี่ย
ขึ้นไปขึ้นไป
แล้วมึงขึ้นไปข้างบนยังไงวะ
เออเอาขาขวาเหยียบเอาขาขวาเหยียบ
เอานี่ไงนี่ไงนี่ไง
กอดกอดกอดต้นไม้กอดต้นไม้ขา
กล้ามไปแล้วเนี่ย
กับต้นไม้หรอกับต้นไม้หรอ
ขวาเหยียบ
กล้ามไปแล้วดูดิดูขากู
จับจับจับช่วยมันจับขาดิเร็ว
ไอ้เหี้ยลำบากแต่วะ
เออ
เอาแตกไอ้เหี้ย
มึง
ไอ้กวนไม่ได้ปะ
ขึ้นแล้ว
เฮ้ยได้เฮ้ยได้เฮ้ยทีเดียว ทีเดียวอึ๊บถึงแล้วถึงแล้วอึ๊บ อึ๊บ
โอ้ยเยอะแม่แต่วะ
เอ้ยเอ้ยพวกพวกมันมันจะข้ามมาหน้าไง
อะไรอะไร
เอ้ยมึงเอ้ยมึงลงได้ไหมนี่เพื่อน เออ
โอ้ย
โอ้เออ
โอ้ดูจริงที่ตัวแล้วกูไม่รู้
โอเคครับสำหรับด่านนี้ก็จบไปแล้วครับ
เจ้าเบี้ยไอ้มึงมึงมึง
เนี่ยมึงดูกูอะไรนี่
วิ่งผ่านเลยนะ
เออขึ้นง่ายๆนี่
เออ มาดูดิอ่ะ
ในแวนโต๊ะเก็บไปกูด้วย
เก็บไว้เก็บไว้ อ่าถือกล้องเลยถือกล้องเลยก้มมาถือกล้องก้มก้มอ้าว
นี่ไม่เอาไม่เอากูอันตราย
ไม่กล้าถือกล้อง
โอ้ยไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนผมกำลังเดินข้ามแม่น้ำแคว เออแคว ผมผมจะผมจะโหลงเลย
เออ
ได้ไหม
ได้ดิ แล้วแต่จะทำเลย คนดูก็อยากเห็นตอนมึงลง
ช่องมันเล็กก็
คือช่องมันเล็กไปว่ะ
เออลงได้ได้พอดีเลย พอดี
ตัวติดมึงลงไม่ได้นะกู้ภัยนะ
กูกลับทางเดิมดีกว่าวะเฮ้ย
เขียวมานี่นี่
เนี่ยมันจะติดเหี้ยอะไรกันวะ
กินขนม
ผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบพลังกล้ามแขนผมนะครับผม
เอาดิเอาดิจะไปไหนไปไหนเชียว
ได้แค่นี้แหละ
ทำไมพิธีกรลงช้าเขาตลอดเลยวะ
ชีโทสรส American cheese
เฮ้ย
หรือว่าเรียกสั้นๆ American muscle
อืมบ้าบ้าสงคราม
อ้าวเดี๋ยวชิมความอร่อยก่อน
อัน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 นี้มุกมุกเรือโปรโมทหรืออะไร
ผมหมดแบบว่าก็ โอเค
หมดเขียนสปอนเซอร์ไม่เข้าลองไปเรียกเรียกเงิน
โอ้โหกินแล้วมีแรงนะครับชีโต๊ดเนี่ยขอบขอบคุณมากนะครับชีโต๊ดที่ไม่ได้สนับสนุนแต่ว่าขอบคุณมากครับขนมอร่อยขนมอร่อย
อืม เออ
เฮ้ยอันนี้นี่มอไซค์มาได้นะนี่หนู
ทางนี้ไม่รู้
เนี่ย
อืมดูไอ้เกี่ยวครับมาอยู่ โอ้ใช่ไหมไอ้มานี่นะเกี่ยวเนาะ เจอหัวใหญ่แล้ว
มันเราจะขามถึงปาจีนแล้วเนี่ย
ใจมด
เมื่อเราจะขามมาเกตอยู่ปาจีนเลยเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
โอ้โห
ไกลมากเลย
จริงเหรอ
โห
ไม่รอดลำบาก
เห็นทางแล้วไม่อยากไปเลย
เอาเอาไง
เดินเดินไปด้วย
เอา
โอ้โห
มาจอดตรงนี้มายืนนี่ วิ่งเลยวิ่งด้วย
มาแล้วมาแล้ว
เอาที่เราวิ่งเอาที่เราวิ่งเอาที่เราเอาที่เราวิ่งเอาที่เรา เฮ้ย
ก็ไปทางนี้
ไปทางนี้
นี่ นี่ทาง
นี่ทางมัน จะไปไหนกัน
มันได้เหนื่อยเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูอยากไปหาเดินป่าจริงๆแบบที่เดินจริงๆอ่ะ
หาวเนี่ยแค่นี้ยังบ่น แค่นี้ยังร้องจะไปเดินป่าจริงๆ
เฮ้ย อันนี้อุ้ยโอ้นี่อันนี้คือการ
เดี๋ยวอันนี้คือทางอะไรนี่
อันนี้คือทางเขาเรียกว่า
แล้วพวกมึงเข้ามาใส่ลงได้นี่
เมื่อคืนได้ไงวะ
เนินเลดบู ไอ้เจ้ามึงมึงมึงขับขึ้นได้ไหม
ได้ยังกูเคยลอง
กูกูมี
เปิดคือโคตรง่าย
นี่หน่อยเนี่ย
ลงกลางเลยเหรอ
ถ้าเกิดลงก็ลงได้แต่ขึ้นยากนะ
ขึ้นง่ายจริงไหมนี่
คือง่ายลงกลางเลย
มอไซค์นะ
ไหนไหนลองทำท่าครับมานี่จะขึ้นไรไหน
ไปต่อนี่ทางนี้
เออ
ทางดีๆ
เฮ้ยกว่าลงลงทางนี้ดีกว่าว่ะ
เอาต่อเอาทะลุลงเนี่ย ไปหาไม้หาอะไรมาทะลุลงกันนี่มา
เนี่ยฮะส่งหลังเห็นไหม
มึงแม่งกระจอก เมื่อกี้หาอีกแล้วนะ
นี่ที่ลงมาครับ จับไป
เออ กูทำยังไงจะหาวะเรามึงก็มึงกดเพื่อน
เอา นี่ยืนลงด้วยเห็นไหมล่ะนี่เห็นไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอาแล้วก็
เหี้ยเอ้ย
เออไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูมึงอัพลงทีละบล็อกเอาให้ส่งให้กูดูที่บ้านก็ได้
โอเค สุดยอดสุดยอด ตอนนี้เราอยู่ที่ทุ่งหญ้าซาวาน่าครับ
เอาน้ำมาดิเอาน้ำมาดิ
เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันเฮ้ยพาพาน้องน้องไปดูบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ดิ
โทษโทษเนาะ
เฮ้ยนี่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แบงค์นี่
มันก็ต้องเดินออกไกลๆด้วยไหว
เหมือนเราอยู่กลางทะเลทรายซาฮารา สังเกตได้จากอาการเพื่อนๆครับลองลองดูครับนี่ทุกคนต่างแบบหอบกันหมดแล้ว เฮ้ยคนดู
แม่งลงน้ำ
เฮ้ยเจอบ่อน้ำจริงๆว่ะ
เรือ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่แหล่งน้ำ ผมจะมาสัมภาษณ์คุณว่า
ว่าว่าอะไร
แหล่งน้ำนี้มีอายุประมาณยี่สิบกว่าปีมันเกิดมาขึ้นมาได้ไง
ลงไปใกล้ๆเลย
ฮะ
ลงไปมาคุยกันใกล้ๆ
เออเออแมวแมว
ไม่
อันตรายนี่เดี๋ยวมีปิงนะเว้ย
ไม่มีกูสำรวจมาแล้วเมื่อแกล้งวิ่งไปตึ๊กเอาเป๋าอะไรออกเพื่อตกท่วมเลยโทรศัพท์กูถือไว้ให้แล้วนี่
เหี้ยฐานเรือไปน้ำเคียงเอว
ยาวมันลงน้ำ
วัยรุ่นหรือใคร ไม่รถยนต์คันนั้นเนี่ย
ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงครับคุณแฟรงค์
สี่โมงสี่นาที
เหนื่อยไหมครับวันนี้
ไม่เหนื่อยนะเหงื่อตก
นะ
ดูดิไม่เหนื่อยเลย
เออเออ เป็นไงครับสำหรับประสบการณ์เป็นนักกล้องวันนี้
โอ้ดีครับยอดเยี่ยมครับโคตรสนุก
<laughs> สนุกได้ได้แผลได้อะไรไหมครับ
ไม่ครับผม
นะ
safe ครับ
จะเดินกลับหรือจะไปไงดีวะนี่
เดินกลับนี่แหละไป
เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินกลับอีกประมาณห้าสิบกิโลนี่มันเอ้ยมึงมึงก็จะผอมเลยนะ
เดี๋ยวโทรโทรหาพี่เขาเมื่อกี้เลยคนที่มาส่งเราอะ
แต่ว่าเขาขับรถไม่เป็น
ใช่นานมึงกว่าเขาจะใส่มาถึง
เออ
ก็เดี๋ยวให้ลูกเขาครับ
ลูกเขาเลิกเรียนยังตอนนี้ก็เอ้ยตอนนี้เย็นแล้วนะเราเดินมาตั้งแต่เช้าถึงเย็นแล้ว
ใช่สี่โมง
ไม่ไม่ก็คือเดี๋ยวให้เขาอะ
ทาง
จูงมาเรามาจอดเราเดี๋ยวเราเข้ากลับ
สำหรับการเดินป่าแบบนี้รอบต่อไปนี่ที่เราจะต้องทำการบ้านที่เราจะต้องทำการบ้านใหม่นี่คือต้องเตรียมอะไรบ้างครับ
ให้ดูดิ
เตรียมแรงมาพอ เตรียมเตรียมในพานมาใหม่
โอ้
อืม
คนสำรวจสถานที่ก่อนครับ
สำรวจสถานที่เอออันนี้ก็มาหน้างาน
เนี่ยคนดูดิดูหน้างานนี่เกิดอะไรขึ้นดูโชว์เนี่ยเนี่ย
ฮะ
โชว์เนี่ยเนี่ย เออนี่
อันนี้
กระจอก
น้ำแดงมันทาไปก็ต้นไม้
อันเนี้ยเออนี่
หรืออะไรมือแดงลูก
เออ
กูนี่โดนเลือดออกนี่แค่นี้กูลองจักกันเนี่ย
ผมเก่งผมแข็งอยู่แล้ว
ตอนนี้ระวังแตกเอ้ยระวังแตก
อืมมีอะไรอยากบอกสำหรับคนที่มีวันหยุดแต่ไม่รู้จะทำอะไรอ้าวเป็นคุณคุณจะชวนเขาไปทำอะไร
นี่เลยหาเดินป่านี่ดิ
เอาคุณชอบใช่ไหม เออคุณว่ามัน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 มีดียังไงการเดินป่า
สำรวจธรรมชาติออกกำลังกายแข็งแรง
เออ เออเฮ้ยป่ะ
ผ่านผจญภัยไปทั่วไป
แล้วไอให้คะแนนสำหรับคนคนพานำวันนี้คุณให้กี่คะแนนโอ้โหเยอะมันให้กูคะแนนเดียว
เขาให้เก้าอันนี้เขาไม่ให้
อ๋ออ๋อเก้า
เก้านิ้วที่เหลือ
อ๋อเก้าเก้าฮักลบหนึ่ง
ไม่เก้านิ้วที่เหลือนับอ่ะนับไอ้นิ้วนี้ไม่นับ
เอาเนี่ย โอ้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกนะครับ
ใช่
คุณบอมครับเป็นไงครับประสบการณ์ครั้งนี้
หาข้าวกินดีกว่าครับผมว่า
เอาจริงๆถ้าเกิด
อ๋อเอาจริงๆถ้าเกิดว่าผมว่างจริงนะ
เออ
ผม ไปนอนโรงแรมผมไม่จะไม่ไปเดินแคมป์ไม่เดินป่าที่อะไรนะกูจะไปนอนโรงแรมเปิดแอร์เย็น
เออ
เออไปที่
แล้วก็เล่นเกมชักว่าว
เดินห้างดีกว่า
นะ
เออ ไม่ชักว่าวเลยตุ๋ยตูดเด็กผู้ชายดีกว่า ไอ้เราลงด้วยกูโดนด้วยคิวบินด้วย
มึงวิ่งแข่งกูไหม
อ๋อเนี่ย
อืม
เอาได้แล้วนี่วิ่งอ้อมนี่มา
มาเลยอ่ะ
เฮ้ยวิ่งวิ่งไปแตะเชือกนู่นดีกว่าก็ก็ต้นไม้น่ะไปเอา
ดีใจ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 ยัง
ไอ้แฟงมันมันมันถึงก่อนกูเนี่ยวะ ฮะคุณเห็นไอ้แฟงไหม
กูมาถึงนานแล้ว
เอาเร็ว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 เลยเลยเร็วเร็วอีกไปอีกไปอีก เร็วอีก
ช้าเกิน มาละ เออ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 แรงเลยเออ
สวัสดีครับ เฮ้ยเขายิ้มแบบมึงอ่ะ
เงินมองอะไรวะอีกอ่ะ
เออเขายิ้มแบบมึงไงยิ้ม เออ ไงนะ
เอา มีเรื่อง
ตอนนี้ตอนนี้รุ่นใหญ่เขามีเรื่องกันหน้าบ้านอันนี้คือสถานการณ์จริงครับจริงไหม
ปล่อยแล้ว
จริงไหม
เฮ้ยผู้หญิงไม่โดนเตะกันคอ
เอาผู้ผู้ชายเหรอ
ฉายซ้ายไปหน่อยสับศอกผู้หญิงลบศอกผู้หญิงลบผู้หญิงลบผู้หญิงลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไปดูช่องไหนมาเนี่ย เป็นไงครับคุณบอมหนึ่งวันผ่านไปชอบไหม
นะโอ้ยจันไรใครจะชอบวะ
ไป โอ้มึงมีความฟินให้กูเลย
อันนี้เขามาของนี่ปะ
เออไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูลำมองนี่เออเอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามครับฝากไว้แค่นี้พอวันว่างๆ เหงาๆ